สาเหตุของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดจาก พันธุกรรมนะครับผม ส่วนสาเหตุอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับ จริงๆแล้วปัจจัยเสี่ยงบางอย่างอย่างเช่น การกินอาหารประเภทเนื้อสัตว์ อย่างเช่นเนื้อแดงเนี่ยผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยอาจจะมาได้ตั้งแต่หนึ่งมีเรื่องของท้องอืดนะครับผม อุจจาระผิดปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้องผูก หรือท้องผูกสลับท้องเสีย หรืออุจจาระเหลวอย่างเดียวก็ได้นะครับ อันต่อมาอาจจะมาด้วยเรื่องของภาวะซีด โลหิตจาง อาการเหล่านี้เนี่ยเป็นอาการที่บ่งชี้ว่าอาจจะมีเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่า มะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยนะครับ จะมีอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ แต่มะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นมะเร็งหนึ่งในร่างกายของคนเราที่ผลการรักษาดีมากนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ ถ้าเกิดเราพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ตั้งแต่ระยะที่หนึ่ง ผลการรักษาให้หายให้หายขาดนะครับ จะมีมากถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆเนี่ยอายุที่เริ่มจะพบมากขึ้นเยอะเลยเนี่ยก็คือตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะ เพศชายเนี่ยเราพบว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยพบเป็นมะเร็งอันดับสาม ของเพศชายนะครับผมในประเทศไทย